เรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ ตอนที่สาม น้องเบล ผมคิดมาตลอดว่าความเหงากับผมห่างไกลกันมาก เกิดมาเป็นคนแบบผมคงไม่มีโอกาสได้สัมผัสมัน นอกจากชีวิตจะเพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติแล้ว ก็ยังมีแต่คนอยากเข้าหา ถึงแม้ผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ร่ำรวยมาจากไหน แต่ทุกคนก็เหมือนจะถูกดึงดูดให้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือพวกคู่ขาทั้งหลายที่ผมเคยคบด้วย อาจจะเพราะรูปร่างหน้าตา หรือวิธีการพูดคุยมากกว่า ที่ผูกใจคนพวกนั้นเอาไว้ได้ ความว่างเปล่าในห้องพักของโรงแรมที่ได้สัมผัสหลังจากที่อีกคนก้าวขาออกไป เป็นความว่างเปล่าที่วูบโหวงน่าสนใจดี วันนี้เลยเป็นครั้งแรกที่ผมตั้งคำถามกับตัวเอง ผมสงสัยว่าถ้าผมอยู่คนเดียวในห้องนี้ตั้งแต่ต้น มันอาจจะไม่ดูโล่งขึ้นทันตาเห็นขนาดนั้นก็ได้ พี่เหนือ เป็นผู้ชายที่มาวนเวียนในชีวิตคนล่าสุดของผม การเริ่มต้นรู้จักกันมันแปลกใหม่ เราเหมือนคนที่ไม่มีวันลงรอยกันได้ในสายตาของคนอื่น ผมก็คิดแบบนั้นนะ ถ้าจะให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ผมก็ไม่ไหวหรอก ปวดหัวตายห่าเลย แต่พี่มันก็เป็นความแปลกใหม่ในชีวิต ไม่ได้พบเจอกันในสถานที่อโคจร ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเซ็กส์ตั้งแต่แรก จะเรียกอะไรดีล่ะ พี่เหนือน่าจะตั้งใจมาป่วนผมให้ผมปวดประสาทเล่น แต่ผมดันลากมันมาลิ้มลองรสชาติของผู้ชายด้วยกันละมั้ง ส่วนจุดประสงค์ของผม ผมแค่อยากรู้ว่าคนที่เจ้าชู้และใช้ทรัพยากรผู้หญิงเปลืองอย่างพี่เหนือ จะแซ่บสักแค่ไหน อีกทั้งการได้ลองเป็นผู้ชายคนแรกของพี่มันก็น่าสนุกดี ก็ถือว่าสมดังใจอยู่นะ ส่วนเรื่องที่สานต่อมาเรื่อยๆอ่ะ ส่วนมากจะเป็นพี่มันเป็นคนเริ่ม ชวนไปกินข้าวบ้าง ชวนไปดูหนังบ้าง ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยทำแบบนี้กับใคร แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะยอมพี่มันขนาดนั้น ปฏิเสธก็บ่อย ด่ากลับเพราะความรำคาญก็เยอะ ที่เห็นไปด้วยกันน่ะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ส่วนมากจะแพ้ลูกอ้อนของมัน คือปกติมันจะกวนตีนมากกว่า พอเจอมันพูดดีด้วยหน่อยก็ดันใจอ่อน รู้ตัวอีกทีก็ขับรถออกไปหาแล้ว สำหรับผม พี่เหนือไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่นนะ แต่ผมในช่วงนี้คงเบื่อเบื่อมากกว่า เลยไม่ค่อยออกไปพบปะสังสรรค์กับใครเหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่ฝึกงานเสร็จ ผมก็แค่ไปเรียนแล้วก็กลับบ้าน มีนัดกินข้าวกับน่านกับพายบ้างปะปาย คิดคิดดูอาจจะได้รับอิทธิพลจากสองคนนั้นด้วยมั้ง เพื่อนใหม่แก๊งตัวแอะของผม ทำให้ผมรู้สึกว่ากิจกรรมเที่ยวเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้แย่ มันทำให้ผมเพลินและเหนื่อยจนหลับไปง่ายๆ พอๆกับการลากใครสักคนมามีเซ็กด้วย อืม ผมเป็นคนนอนหลับยาก เป็นคนที่คิดอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา ทั้งๆที่บางเรื่องก็ไม่เกี่ยวกับตัวเองแม้แต่น้อย เช่น ไปนั่งกินบะหมี่เกี๊ยว เจอขวดน้ำปลาอยู่บนโต๊ะ ผมก็เอากลับมาคิดทั้งคืนว่าทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้ แล้วผลิตที่ไหน ผลิตยังไง ขายดีหรือเปล่า คู่แข่งเยอะขนาดไหน <laughs> คงเป็นเพราะผมเรียนการตลาดด้วยมั้ง แต่ผมก็ไม่ควรเก็บเอาทุกเรื่องมาคิดจนพานให้ตัวเองหลับยากไง ก่อนฝึกงานอาการผมหนักกว่านี้ เพราะเรียนน้อย มีวิชาเรียนแค่ไม่กี่วิชา แล้วดันเป็นคนหัวดีมาก แทบไม่ต้องทบทวนบทเรียนก็เข้าใจได้ง่ายๆ ทีเนี้ยพอมีเวลาว่างมันก็หาเรื่องคิด จนต้องออกไปหาเหล้ากินบ่อยๆ หวังจะให้ตัวเองหลับสบาย หรือถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้เจอคนที่กลับมาทำกิจกรรมให้ร่างกายได้ผ่อนคลายด้วยกันได้ แต่พอมาฝึกงาน ก็ยอมรับเลยว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมาก ต้องตื่นแต่เช้าเวลาเดิมทุกๆวัน กว่าจะเลิกงานกลับถึงบ้านก็มืดค่ำ บางวันเหนื่อยจนไม่มีแรงจะกินข้าว พอหลังฝึกงานเสร็จ ถึงจะว่างขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่มีเวลาคิดมาก เดี๋ยวพายกับน่านก็ชวนออกไปดูหนังฟังเพลง แล้วก็มีพี่เหนืออีกคนเนี่ยแหละ ที่ลากผมออกจากบ้านได้ พูดมาขนาดเนี้ย หลายคนคงคิดว่าพี่เหนือดูมีอิทธิพลกับผม ที่บอกว่าไม่สำคัญโกหกหรือเปล่า ผมว่าผมค่อนข้างซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะ ถ้าไม่ก็คือไม่ ผมไม่เคยโหยหาใครแบบเจาะจงเลย พี่เหนือก็ด้วย ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยถามหา ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมันก็ได้เจอกันเอง ส่วนคนอื่นๆนะเป็นแบบขาจรมากกว่า เจอแล้วก็จบๆกันไปไม่ค่อยได้สานต่อ บางคนเป็นเพื่อนกินเหล้า ผับปิดก็แยกย้าย บางคนมีค้างด้วยกันบ้าง แต่นั่นน่ะก็เป็นความสัมพันธ์แบบชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่ยอมรับว่าหลังจากที่มีอะไรกับพี่เหนือ ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครอีกเลย เหตุผลหลักๆก็คือไม่มีเวลา วันนี้ก็เป็นคืนแรกในรอบหลายเดือนที่ผมออกมาหาบรรยากาศเดิมๆ ส่วนมากอะผมจะสายนั่งชิลมากกว่าไปผับที่เปิดเพลงดังๆและออกลวดลายแดนซ์ แต่ก็มีไปบ้างเวลานึกครึ้มไม่อยากกลับบ้านเร็ว ผมเลือกร้านที่อยู่ติดถนนสายหลักของซอย บาร์เล็กๆที่นักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ เมื่อได้ที่นั่งที่พึงพอใจแล้วก็สั่งเครื่องดื่มจากพนักงาน จากมุมที่ผมนั่ง ผมสามารถมองเห็นทุกโต๊ะของร้าน รวมถึงเห็นรถราที่วิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย มันอยู่กึ่งกลางระหว่างโซนกลางแจ้งและด้านในร้าน ผมมองบรรยากาศในช่วงค่ำคืนที่คุ้นเคย เสียงกลองจากวงดนตรีที่กำลังเล่นสดกระแทกใจจนเต้นหนักๆตาม ผมรู้สึกเมาไปกับบรรยากาศมากกว่ามาการิต้าที่ดื่มอยู่ซะอีก สายตาของผมไปสะดุดเข้ากับใครบางคนที่หน้าตาโดดเด่นท่ามกลางเพื่อนคนอื่นในโต๊ะ โชคดีที่เขานั่งหันหน้ามาตรงกับผมพอดี ทำให้ผมได้เสพความสวรรค์บรรจงสร้างของใบหน้านั้นได้ถนัด ดูดูน่าจะสูงเกือบร้อยเก้าสิบ ผิวขาวจนสะท้อนกับแสงไฟ จมูกได้รูปและดวงตาคมเข้ม ปากหนาที่ชอบตวัดลิ้นเลียเก็บรสชาติหลังจากที่ยกแก้วบนโต๊ะขึ้นดื่ม น่ามองกว่าเวลาพูดคุยกับเพื่อน ทรงผมแนวโอปป้าเกาหลี บวกกับเสื้อผ้าที่มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นแบรนด์ดังที่เขาสวมใส่อยู่ก็ดูเข้ากันได้ดี บ่งบอกได้เลยว่ารสนิยมของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา ไม่รู้ว่าแต้มบุญเก่าหรือเพราะผมจ้องเขานานจนเขารู้สึกตัว สายตาคมเข้มตวัดมองมาทางผมที่หลบไม่ทัน แต่เพราะความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง ผมจึงมองกลับไปไม่วางตา จริตการยกมาการิต้าขึ้นดื่มระหว่างประสานสายตากัน จงใจให้เกลือบนขอบแก้วเลอะริมฝีปากให้ได้ตวัดลิ้นขึ้นแลบเลียบ้าง ไม่ถึงสิบนาที ร่างสูงก็ตรงเข้ามาหาพร้อมแก้ว on the rock ในมือ ดูจากเครื่องดื่มที่ถือมาแล้ว เขาน่าจะเป็นสายดื่มมากกว่าที่จะมาชิลเหมือนผม มองผมอยู่หรือเปล่าครับ ครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องอ้อมค้อม คำทักทายที่เชิญชวนผมเคยเจอมาหลายรูปแบบ ไฟเจอไฟเลย ก็ร้อนรุ่มดิ แล้วคุณตั้งใจเดินมาถามแค่นี้เหรอ ผมต้องถามชื่อคุณไหม ไม่ต้องก็ได้ ปกติผมก็ไม่ได้ชอบให้ใครค้างเรียก อืม ก็ดีนะ ผมเป็นดารา ไม่ต้องรู้จักกันก็ดี เขาว่าอย่างนั้น ผมไม่แปลกใจเท่าไหร่ หน้าตาเขาก็คุ้นๆอยู่ อาจจะเคยเห็นตามป้ายโฆษณาที่ไหนสักแห่ง แล้วจะนั่งอีกนานไหมครับ ถ้าบอกว่าแล้วแต่คุณล่ะ งั้นผมขอเวลาสักครึ่งชั่วโมง วันเกิดเพื่อนนะครับ ถ้ากลับเร็วกลัวมันงอน คุณรอได้ใช่ไหม อืม ก็ไม่ได้มีธุระไปไหนอยู่แล้ว เป็นอันว่าจบการดีล ถ้าเจอคนที่คุยง่ายๆหน่อย ผมก็จะตัดรำคาญไปได้เยอะเลย หลังจากนี้ผมก็เพียงแค่นั่งฟังเพลงรอชิลๆ ไม่ต้องเสียเวลาไปส่งสายตาให้คลิกกับใครให้เมื่อยลูกตาอีก ผู้ชายคนนั้นขับรถตามผมมาที่โรงแรม ทุกอย่างดูราบรื่นเป็นปกติ ผมไม่คิดแม้แต่จะถามชื่อเขา เขาเองก็ไม่ได้ถามที่มาของผม แทบไม่มีประโยคสนทนาใดๆตั้งแต่ออกจากร้าน เพราะที่จอดรถว่างติดกัน ทำให้ผมได้เห็นรถเขาได้ถนัดขึ้น รถที่เขาขับเป็นรถสปอร์ตสีเหลืองสองที่นั่งสุดหรู ถ้าจำไม่ผิด ราคาน่าจะเฉียดยี่สิบล้าน รสนิยมดีไม่น้อยเลย ดูเหมือนจะรวยไม่ใช่เล่นด้วย อยากลองนั่งดูไหม ไม่เป็นไรอะไม่ชอบนั่งรถคนอื่น ผมโกหก คนขี้เกียจขับรถอย่างผมนะหรอจะไม่ชอบนั่งรถคนอื่น แค่วันนี้มีอย่างอื่นที่อยากทำมากกว่าจะมาเสียเวลาลองนั่งรถที่ผมเองก็มีปัญญาซื้อถ้าอยากได้ รถคุณสวยดี หรอ พ่อซื้อให้อ่ะ ลูกคนรวยสินะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ จะจับเหรอ ผมดูเหมือนคนที่เห็นแก่เงินมากกว่าเซ็กเหรอ เขาพูดถูก สายตา ท่าทาง เขาไม่ได้ดูสนใจการแต่งตัวของผมเลยด้วยซ้ำ มีแต่ประกายลึกลับที่สื่อถึงเรื่องอย่างว่าเพียงอย่างเดียว จูบได้ปะ ตอนนี้เหรอ อืม ปากคุณน่าจูบ ก็ลองดู ผมโดนดันหลังจนติดรถตัวเอง ริมฝีปากได้รูปประกบลงมาเชื่องช้า ชวนเคลิบเคลิ้ม กลิ่นแอลกอฮอล์ที่หอมอบอวลอยู่ในปากเราทั้งคู่ พาสติผมกระเจิดกระเจิงได้โดยง่าย เขาค่อยๆเม้มจูบไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนหรือหนักหน่วง ดูแล้วเขาคงจะเป็นคนเอาใจเก่งไม่เบา ชอบแบบนี้หรือเปล่า ต้องถามด้วยเหรอ ก็ถ้าผมใส่ใจอ่ะ มันก็ดูดีขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นต้องตัดสินอะไรอะ จบคืนนี้ก็แยกย้าย <laughs> คุณน่าสนใจดีนะ เขาบอกแบบนั้น แต่ก็ดูเคารพการตัดสินใจของผม ไม่ได้มีทีท่าว่าจะชวนสานต่อแต่อย่างใด รู้สึกถูกใจเขาขึ้นมานิดๆเหมือนกันแฮะ ถ้าวันนี้เขาทำดี แล้วบังเอิญเจอกันอีกคราวหน้า ผมก็คงไม่ปฏิเสธที่จะค้างด้วยหากทุกอย่างมันลงตัว มีเซ็กครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ ถามทำไม ผมจะได้เอาใจถูกไง ก็จริงของเขา ถ้าห่างเรื่องอย่างว่านาน ร่างกายก็จะตอบสนองอีกแบบนึง แต่ถ้าทำบ่อยๆ ก็สามารถหาวิธีที่จะถูกใจให้ง่ายขึ้น ไม่สะดวกบอกก็ไม่เป็นไร อืม ไม่ต้องรู้หรอก เขายิ้มให้ผมหลังจากที่ผมปฏิเสธที่จะบอก ใบหน้าปกติว่าหล่อแล้ว พอยิ้มแบบนี้ยิ่งดูมีเสน่ห์มากกว่าเดิม ไม่แปลกใจเลยที่ได้เป็นดารา ห้องคุณอยู่ไหน จะให้ผมขึ้นไปก่อน หรือคุณจะขึ้นไปก่อน คุณขึ้นไปก่อนก็ได้ ห้องเจ็ดศูนย์เก้านะ ผมยื่นคีย์การ์ดให้เขา เข้าใจดีว่าการรักษาความลับในความสัมพันธ์แบบนี้เป็นยังไง ดีซะอีกที่ไม่ต้องอธิบายอะไรวุ่นวาย ระหว่างที่กะเวลาว่าเขาจะขึ้นไปถึงแล้ว ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา สตอรี่ ไอ จี ของใครบางคนที่รู้จักมีวงกลมสีชมพูส้มล้อมรอบชวนให้เปิดดู เป็นการรีพายสตอรี่จากใครอีกคนมาหน้าเรื่องราวของตัวเอง รูปกับข้าวเรียงเต็มโต๊ะในกรอบสี่เหลี่ยมๆจาก ไอ จี ที่ชื่อว่า พี ปาริชา พร้อมกับข้อความสีดำเด่นชัด ขอบคุณงับสำหรับมื้อดึก แอท เอ็น เอ็น นิพนธ์ภักดี แหม ธุระด่วนของมึงคือเอาข้าวไปส่งสาวนะไอ้ห่าเหนือ ผมหมั่นไส้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ค่อนข้างรู้จักนิสัยของพี่มันพอสมควร ถึงจะปากหมาน่ารำคาญ แต่มันก็ดูแลคนอื่นดีเสมอ แม้กระทั่งผมเองก็ได้รับการเทคแคร์จากมันอยู่บ่อยครั้ง จริงๆ ถ้าตัดเรื่องเจ้าชู้ออกไป มันก็น่าจะเป็นแฟนที่ดีคนหนึ่งเลยแหละ ผมเลื่อนดู ไอ จี คนที่ชื่อปอปาอะไรนั่นอีกนิดหน่อย เห็นวันนั้นแค่ผิวเผินก็ดูสวยดี แต่พอมาดูรูปใน ไอ จี กลับให้ความรู้สึกน่ารักน่าทนุถนอมซะมากกว่า ผู้ชายคงจะแพ้ทางคนสไตล์นี้ละมั้ง ดูอย่างน่านกับพายก็ซื่อใสน่าเอ็นดู จนมีแฟนที่สุดแสนจะคลั่งรัก ส่วนคนอย่างผมก็คงต้องใช้ชีวิตแซ่บๆไปเรื่อยๆแหละ เมื่อคิดว่าได้เวลาพอสมควร ผมก็เดินเข้าไปในโรงแรม พนักงานประจำล็อบบี้ยิ้มให้ผมอย่างเป็นมิตร ผมยิ้มตอบกลับไปเช่นกัน แต่ก็สติเบลอๆเพราะแอลกอฮอล์ในตัวออกฤทธิ์พาเวียนหัวเมื่อเจอแสงไฟจ้าๆ ผมกดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นเจ็ด นึกถึงหน้าคนที่รอ เริ่มรู้สึกตื่นเต้นว่าเซ็กคืนนี้จะเป็นยังไง คนที่หิ้วกลับมาก็หล่อมากซะด้วย งานดีขนาดเนี้ย ก็แอบหวังลึกๆว่าเขาจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง เมื่อลิฟต์เปิดออก ผมคิดว่าผมจะได้เจอทางเดินที่ว่างเปล่า และเขาจะต้องเข้าไปรออยู่ในห้องแล้ว แต่ตรงกันข้ามและคาดไม่ถึงอย่างมาก ผู้ชายที่ส่วนสูงไล่เลี่ยกันยืนจ้องหน้ากันอยู่หน้าประตู คนหนึ่งคือคนที่เพิ่งเจอกันวันนี้ อีกคนคือคนที่รู้จักกันมาสองสามเดือนแล้ว เหนือ มึงไปไหนมา ไปกินเหล้า แฟนเหรอ ผู้ชายที่ผมให้ขึ้นมารอถามขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย ในขณะที่อีกคนขบกรามแน่นจนเป็นสันนูนเหมือนกำลังโมโหอยู่ ไม่ใช่อ่ะ กลับมาทำไมอ่ะ ประโยคหลังผมหันไปถามพี่เหนือ ผมคิดไม่ถึงว่าเขาจะวกกลับมา คิดว่าจะไปค้างกับสาวน้อยนั่นซะอีก ก็กลับมานอนกับมึงไง กูบอกแล้วว่าจะไม่กลับมา เอ้า ไม่รู้ ผมเกาหัวแกรก มองหน้าสองคนสลับกันไปมา ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ ให้ผมกลับก็ได้นะ ไม่ซีเรียส เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะเนี่ย
แม่แม่ว่าไงคะ เลือกลูกเขยเบอร์ไหนดี เบอร์หนึ่งพี่เหนือ เบอร์สองชิริว บอกแล้วว่าตัวละครใหม่นี่คือแบบ อื้อหือ พระเอกเทียบไม่ติด <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่เหนือนะคะ ส่วนน้องเบลแม่ก็เสียดายแทนนะ ถ้าลูกจะแบบ เอ่อ ปล่อยให้ผู้ชายงานดีๆคนนั้นหลุดมือไป <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่เหนือกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังไงพี่เหนือก็คือพระเอกของเรา มีใครแอบไปฟังในเมฟกันบ้างแล้วเอ่ย ในเมฟมีให้ฟังฟรีถึงตอนที่สี่แล้วนะ อ่า ยังไงก็ลองดาวน์โหลดมาฟังกันดูได้นะคะ ส่วนใครอยากฟังต่อจนจบโดยไม่ตัด เอ็น ซี โดยมีตอนพิเศษเพิ่มด้วยเนี่ยก็ดาวน์โหลดเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนับสนุนค่าขนมให้น้องพาย น้องพายก็คือแมวที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆตอนนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ